เอามาดูเหตุการณ์นี้หน่อย อันนี้ก็ต้องบอกว่าเกิดขึ้นกลางเมืองเป็นเรื่องระทึกเลยนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ ยี่สิบแปด ปีเกิดอาการคลุ้มคลั่งค่ะ ขับรถชน เจ็ด คันรวดค่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเขาหลอนนะคะ เหมือนมีคนจ้องทำร้ายก็เลยชักปืนออกมาขู่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ซึ่งกำลังโดยสารอยู่บนรถตุ๊กๆค่ะ อ่ะคุณผู้ชมอันนี้คือกล้องหน้ารถก็จับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เนาะคือเหมือนกับว่ารถ
ครับ
พุ่งเข้าไป
นี่ฮะ
ใส่รถตุ๊กๆอะค่ะ
นี่คือตรงสาทรนะใช่ไหมครับ
นี่เขาติดไฟแดงกันอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วรถคันนี้ก็พุ่งเข้าไปเบียดซ้ายเกือบจะชนนะคะแล้วถอยหลังเร่งเครื่องเดินหน้าไปแล้วไปเสยฟุตบาท คือจะไปต่อก็ไปไม่ได้เพราะมันค้างตึงอยู่อย่างนั้นนะคะแต่คนขับรถเก๋งคันนี้ค่ะปรากฏว่าเป็นผู้หญิงแล้วก็ลงมาจากรถ
ครับ
ที่น่ากลัวก็คือมีปืนลงมาด้วยแล้วข้างๆรถตุ๊กๆตรงนี้ที่เห็นอยู่คือนักท่องเที่ยวนะหนีแล้วค่ะไม่ไหวแล้วค่ะเพราะว่ามีปืนมา
ฮะ อืม
คนก็แตกตื่นกันทั้งถนนนะคะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อคืนนี้นะคะตอนสองทุ่มครึ่งตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆเข้าควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะเธอก็ขัดขืนนะคะเอาปืนเนี่ยซึ่งทราบว่าเป็นปืนออโตเมติกเก้ามิลลิเมตรตบไปที่แก้มซ้ายของตำรวจที่ไปปฏิบัติหน้าที่นะคะสิบตำรวจโทสถาพรพันงามผบ.หมู่จราจรได้รับบาดเจ็บค่ะ
ครับ
ทำไมเขาโมโหมันโมโหอะไรมาวะ คนแหลกลานไปหมดเลย มันเมายาอะไรมาเปล่าวะ คนแหลกลานไปหมดเลย คนแหลกลานไปหมดเลยเนี่ย
เมายาเปล่าเมายาเปล่า
แต่ไม่ไม่ใช่มันเอามันที่สำคัญคือมันเอาปืนลงมาจะไปยิงใครมันยิงเขาทำไมอ่ะ มันเอาปืนลงมาเนี่ยตำรวจล็อกอยู่ ค้ากูกระเจิงเลย
คุณผู้ชมแล้วสาทรสองทุ่มอ่ะรถก็ยังเยอะอยู่เลยอ่ะใช่ไหมคะแล้วมีคนคนคลั่งคุมสติไม่ได้มีปืนอยู่เนี่ยเออลองนึกภาพดูว่ามันจะเอ่อเกิดความตื่นตระหนกขนาดไหนนะคะรถก็ติดอยู่ด้วยนะคะถ้าจะหนีก็หนีลำบากหนีไม่ได้อีกเนี่ยค่ะตำรวจก็ได้รับแจ้งก็รีบไปในพื้นที่เลยผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะหลังจากถูกควบคุมตัวเนี่ยให้การบอกว่าเขาเป็นคนขับรถรับจ้างแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ ครับ อืม
ออกจากบ้านจะไปรับเพื่อนที่หัวลำโพง
ครับ
พอมาถึงตรงหน้าอาคารโครนอสเนี่ยเจอรถยนต์ Honda ขับมาจากแวดแยกวิทยุกับรถกระทันหันเขาก็หักหลบไม่ทันก็เลยไปเฉี่ยวรถนะคะ สติก็เลยหลุดแล้วรู้สึกเหมือนถูกกดดันนะคะก็เลยขับรถไล่ชนดะไปทั่วเลยค่ะจนเนี่ยไปจบตรงทางเท้าไปเสยทางเท้าอยู่เนี่ยค่ะขับต่อไปไม่ได้แต่มันก็ยังรู้สึกเหมือนกับว่ามีคนมาจ้องจะทำร้ายเขาก็เลยเอาปืนออกไป
ครับ
นอกรถ
ครับ
แล้วก็ไปข่มขู่คนที่นั่งอยู่ในรถตุ๊กตุ๊ก แต่ปืนเนี่ยโหโชคดีจริงๆคุณกายปืนมันไม่มีลูกเพราะเขาเพิ่งซื้อมาได้ไม่กี่วันซื้อมา สองหมื่นห้าพัน โอนลอยมายังไม่ได้ใส่ชื่อตัวเองเป็นคนครอบครองด้วยคือต้องบอกว่าเดชะบุญจริงๆ
อืม
นะคะไม่งั้นไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันเพราะคุมสติไม่ดูไม่ได้ด้วยอะค่ะ
ครับนี่ครับ
เนี่ยจุดเกิดเหตุตรงเนี้ย คือเรานี่แบบใจเต้นแทนนักท่องเที่ยวสามคนเป็นนักท่องเที่ยวด้วยอะ
ไอ้ตอนจังหวะ อืม จังหวะปืนอะนะครับ ใช่ไหม
ใช่ ออกมาจากรถอะ
โอ้
แล้วลำพังรถรถพุ่งชนดะแล้วไปเสยฟุตบาทมันก็น่าตกใจอยู่แล้วค่ะแต่ปรากฏว่าคนขับเปิดออกมามีปืนมานี่สิคะตำรวจเนี่ยนะคะตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดเป่าแอลกอฮอล์ก็ไม่พบอะไรนะคะซึ่งแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกกินยาระงับประสาทก่อนออกจากบ้านแล้วก็มีประวัติการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาส่วนรถยนต์ที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดเนี่ยนะคะเจ็ดคันด้วยกันก็มีรถหลากหลายยี่ห้อเลยแท็กซี่ก็มี
ครับ ครับ อืม
วอลโว่ก็มีนะคะรถหรูก็มี
นี่ เราทำเนี่ยจำลองให้ดูนะครับ
เนี่ยค่ะ ทำให้ดูเจ็ดคันนะที่ขับชนมานะคะเพื่อนของผู้ก่อเหตุทราบข่าวก็มาที่โรงพักนะคะแล้วก็บอกว่าผู้ก่อเหตุรักษาอาการทางจิตเวชมานานแล้วถ้าไม่ได้กินยาก็จะฉุนเฉียวทำร้ายตัวเองควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็เรื่องปืนก็เพิ่งทราบว่าเพื่อนซื้อมาเขาบอกว่าจะเอาไว้ป้องกันตัวแต่คาดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะมาจากไม่ได้กินยา
ครับ อืม
ตามที่หมอสั่งอาการก็เลยกำเริบ
ครับ
นะคะแต่ตุ๊กตุ๊กเองเนี่ยก็เล่าเหมือนกันนะคือเขาบอกว่าเขาก็ได้ยินเสียงดังสนั่นเลยรู้ว่ารถชนกันแน่นอนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรถคันนี้ก็เกือบจะชนรถเขาพอถือปืนออกมาข่มขู่ผู้โดยสารแบบนี้ทุกคนก็พากันวิ่งอะค่ะแต่ผู้โดยสารของเขาไม่ติดใจเอาความก็เลยพาไปส่งที่โรงแรมส่วนรถเขาเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายแต่ดูจากข่าวทราบว่าตำรวจอยากให้มาให้ปากคำเนี่ยวันนี้เขาก็เลยไปที่โรงพักค่ะ
นะ ครับ
ล่าสุดเมื่อตอนบ่ายตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุนะคะไปสอบปากคำผู้สื่อข่าวพยายามจะเข้าไปถามว่าทำไมเอาปืนมาข่มขู่ขับรถชนแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไรนะคะ ให้ดูบรรยากาศนิดนึงค่ะนี่ตอนที่คุมตัวออกมาจะไปสอบปากคำนะคะ แล้วก็ ถ้ามีการอ้างว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชอ่ะเดี๋ยว
ตอนที่เราทำตอนนั้นเรามีสติดีไหมครับที่ขับรถชนเขา
เราเห็นอะไรอะพี่ตอนนั้นอะ มันมีอะไรอยู่ไง
ชมอันนี้คือตอนที่จะนำตัวไปสอบปากคำนะคะก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเดี๋ยวไปฟังเสียงพี่คนขับตุ๊กๆหน่อยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในสถานะที่เผชิญหน้าเลยเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
คือไม่ไม่ได้โดนรถผมเลยมันแค่ถากๆไปอ่ะมันแค่ถากๆไปไม่ได้โดนรถผมแล้วเขาก็หักไปอีกทีหนึ่งเขาเขาก็ลงมา
ตอนนั้นที่เขาไล่ชนมาจากข้างหลังดังมากเลยพี่
ก็เสียงเสียงรู้เลยว่าเสียงรถชนอ่ะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้คือเจ็บมันมันประมาณสามครั้งอะมาถึงผม
เขาก็เลยมาให้ปากคำกับตำรวจนะคะ แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งมีการอ้างว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยนะคะ ตำรวจก็บอกว่าจะส่งตัวไปตรวจกับแพทย์อีกครั้งหนึ่ง การแจ้งข้อหาเพิ่มเติมก็รอผลตรวจของแพทย์ประกอบด้วยค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็คือข้อหามีปืนไว้ในครอบครอง พาปืนไปในทางสาธารณะ และขับรถประมาททำให้เสียทรัพย์ และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานค่ะ
ครับคุณผู้ชมนะคือ
อืม
เรื่องป่วยอ่ะส่วนหนึ่งนะฮะแต่นี่คือเป็น
อืม
driver ขับรถผ่านแอปและมีปืนนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดู